รถ EV น้องเล็ก ชาร์จ DC ได้ด้วย ChangAn Lumin เปิดตัวมีนาคมนี้ ใครสนใจก็ต้องดูข่าวนี้เลยครับ เพราะนอกจากเจ้าตัว S07 แล้วก็ L07 ที่เพิ่งเปิดขายมาเมื่อปลายปีที่แล้วเนาะก็ปังมากยอดขายถือว่าดีเลยนะครับ และปลายปีในปลายปี 2024 ของฉางอันก็มีแผนจะเอา Avatar11 เข้ามาอีกด้วยคันนี้หรูหราคนแห่จองแน่นอนครับ แต่แน่นอนว่าเดือนมีนาคมเป็นงานมอเตอร์โชว์เนาะก็จะได้ส่งน้องเล็กเข้าสนามประลองก่อนเลยก็คือเจ้าตัว ChangAn Lumin คันนี้เลยครับ ผมว่าคนแบบหลายๆคนก็ต้องการน้องเล็กแบบนี้นะครับ เพราะว่าหน้าตาก็น่ารัก มุงมิงมากแล้วก็ขับใกล้ๆแบบส่งลูกหรือว่าแบบไปซื้อของจ่ายตลาดอะไรแค่นี้คนแบบต้องการแค่นี้ก็อยากใช้รถไฟฟ้าแค่นี้ก็สนใจแน่นอนครับ แต่คันนี้น่าสนใจที่ ในตัวท็อปเนาะมันชาร์จ DC ได้ด้วย เพราะปกติรถที่เล็กเล็กมากๆแบบนี้ชาร์จแค่ AC แบบชาร์จที่บ้านเนาะอันนี้คือชาร์จ DC ได้ด้วยครับ และคาดการณ์ว่าราคาอาจจะแบบใกล้เคียง neta V ด้วยนะครับ ซึ่ง neta V มันแค่ 450,000 แต่จะถึงนั้นได้จริงหรอ มาดูว่าจะสู้ neta V ได้หรือเปล่าว่าถ้าราคา neta V คันนี้ยังสู้ไม่ได้เยอะเลยนะ เพราะ Neta ก็ วิ่งไกลอยู่นะ แล้วก็คันใหญ่กว่าก็ดูแข็งแรงกว่าเยอะเลย อันนี้ก็ต้องรอดูราคาจริงเนาะว่าจะเป็นราคาเท่าไหร่อาจจะแบบถูกกว่าก็เป็นไปได้ครับ มิติตัวถังคันนี้จะยาวอยู่ที่ 3,270 มิลลิเมตร กว้าง 1,700 มิลลิเมตร สูง 1,545 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 1,980 มิลลิเมตร และขุมพลังในตัวนี้นะครับจะมี 2 ตัวเนาะจะเป็น standard มอเตอร์ 1 ตัวและพละกำลังที่ 41 แรงม้าเท่านั้นเองครับ แบตเตอรี่ก็เป็นแบบLFP จาก CATL เนาะขนาด 17.65 กิโลวัตต์อาวขนาดแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็วิ่งได้ไกลสุดคือ 210 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ และความเร็วสูงสุดคือ 101 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ชาร์จกระแสสลับ AC อยู่ที่ 3.3 กิโลวัตต์เท่านั้นเองนะ และตัวที่เป็นตัวท็อปก็คือตัววิ่งไกลเนาะ Extended มอเตอร์ 1 ตัว พละกำลังอยู่ที่ 48 แรงม้า แบตเตอรี่ 27.99 กิโลวัตต์อาวครับ ใหญ่ขึ้นมา ก็คือทำให้วิ่งได้เพิ่มขึ้นอีก 100 โล จะเป็น 301 กิโลเมตรต่อการชาร์จเลย แล้วความเร็วสูงสุดเท่าเดิมครับ 101 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชาร์จ AC ที่ 3.3 กิโลวัตต์ และมีการชาร์จ DC ได้ด้วยนะครับ คันนี้สามารถชาร์จ DC Fast Charge ได้ด้วย สีของตัวถังมีให้เลือกเยอะมากๆ อันนี้จะเป็นหนึ่งจุดที่แบบหลายคนจะสนใจเนาะ เพราะมันเลือกสีตัวถังได้เยอะมาก มันมุ้งมิ้งมากในแต่ละสีอ่ะ มีตั้งแต่สีน้ำเงินนะครับ สวยมาก แต่ละสีนี่สวยจริงๆนะ สีฟ้าอมเขียว อันนี้ก็เอ้ยแปลกตาแบบ น่าใช้จริงๆ สีชมพูนี่ก็หวานแหวว ผู้หญิงยังไงก็ชอบครับ สีขาวนี่เป็นแบบโอ้โห สวยจริง แล้วก็จะมีสีเขียว โห สุดๆอะครับ สีเบจสีเบจนี่ก็หลายคนก็น่าจะชอบนะอย่างพวก Good Cat ที่เป็นสีเบจนี่คนแบบชอบกันเยอะมาก และต่อไปเป็นสีเหลือง เหลืองครับมันไม่ใช่เหลืองแบบอลามเลยนะ เหลืองที่แบบดูดีมันแบบมินิมอลมากเลยครับ เอาละครับ วันนี้ก็น่าจะมีข่าวสารเกี่ยวกับรถเปิดตัวใหม่ในเดือนมีนาเพียงเท่านี้นะครับ ก็รอติดตามชมราคากันได้เลย ว่าราคาคันนี้จะเป็นเท่าไหร่ และเพื่อนๆอยากให้มาในราคาไหนก็คอมเมนต์ได้เลยครับ